หอนเลยหอนเลย
ไม่แล้วนานแล้ว ไม่ได้แล้ว
โตแล้วเริ่มเป็นสาวแล้วเริ่มเรียนรู้ทุกอย่างละพี่น้อง ผู้ใหญ่ทำอะไรเขาจะทำตามแล้วก็ดูทีวีเขาก็จะทำตามทีวีนะคะ เงือดตะมือเศร้านี่แล้วจังไหนจัง จับหนังสือมาอ่านคอยก็ ตื่นแล้วล่ะวะเลยน้องแม่ไม่เอานะคะ อะไรนะอะไรลูก ตาเล่ เออตาเล่อยู่ <laughs> ตาเล่จ๋าอยู่ข้างในหน่อย มันจะใจ โอ้ โอ้ยพ่อจ๋ายายจ๋า แม่จ๋าล่ะ ย่าแตน ย่าแตน ย่าแตนจ๋า โอ้ยพ่อ เอ็นเย่ เพชรจ๋าตลก เพชรจ๋าหรือยัง ได้แล้วเพชรจ๋าเอาเรียกก่อน หนูเรียกก่อนพี่พลอยจ๋า พี่พลอยจ๋ามาแล้วมาแล้วหนูเรียกก่อนน้อยน้องเพชรน้องเพชรเรียก น้องเพชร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 เรียกหน่อยน้องเพชรเรียกย่าหน่อยลูกย่าแตน ย่าแตนก่อนเอ้า ย่าแตนมาหาหนูหน่อย ย่าแตนพาหนูไปเที่ยวหน่อย เรียกย่ามาแล้วลูกย่าเรียกย่ามา ย่า ย่าพาไปเที่ยวบิ๊กซีหน่อย ก็ประมาณนู่นเนี่ยย่าจ๋านมหนูหมดแล้วเรียกย่าเร็วๆขี้หน่อย ยายซื้อนมมาสี่กล่องวันนั้น4 แพ็คใหญ่อะ เพราะว่าเขา มันสิสุเนาะเด็กน้อยเนาะวันนี้มันกินวันนี้คืนนะนี่กินคืนละหา6 กล่องอะกินคนละ3 กล่องอะ คือลูกกิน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 แล้วที่เห็นมันเนี่ยเขาบวมขึ้นแล้วเนี่ยมังหันหนาเสียดลง น้ำหนักลงเหลือ12แต่ตอนนี้รู้สึกว่าขึ้นแล้วล่ะนี่ดูหน้าเขาค่ะดูหน้าเขาค่ะ เอาไม่เหรอคะนั่น โอ้ย เดี๋ยวเย็นเย็น เอาเรียกพ่อจ๋าก่อนพ่อบอย โอ้โห อึแล้วทีนี้ออกเลย อึเลยก่อนนอนนี่ท่านี้ได้เลย เบ่งเลยลูกเบ่งเลยค่ะ เก่งมากเขาว่าน้องเขาเห็นน้อง โขนเขาบอกว่าเก่งโอ้เขาบอกว่าเก่งมากอึแล้วค่ะอึแล้วค่ะตอนนี้ ได้เลยค่ะได้เลยค่ะ ร้องดังๆแล้วออกเลยค่ะโอเคโอ้ยอย่าไปทำพี่ลูกโนโนโนพี่กำลังขี้อยู่พี่กำลังขี้อย่าไปทำน้อย อย่าไปทำพี่นะพี่กำลังขี้ลูกให้กำลังใจให้กำลังใจเอาจุ๊บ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  จุ๊บจุ๊บจุ๊บพี่ก่อนจุ๊บพี่ก่อนพี่อึอยู่พี่อึอยู่พี่อึอยู่ลูก อ๋อหนูต้องเข้าใจนะ อ๋อ bye bye หน่อย bye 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 กันแล้วโอเค เนี่ยค่ะ ถ้าไม่อึก่อนนอน เขาก็จะไม่หลับ อย่า no no ไม่นะไม่ต้องตามไปเขาบอกไม่ต้องตามไป น้องเพชรมาแล้วน้องเพชรกลับมาเองอันนี้ให้แดงลูกให้แดงอันนี้ให้แดงนะแดงกินนะ อันนี้ให้แดงกินเพราะมันสกปรกแล้วลูก
ยังกิน
แดงกินเพราะว่ามันสกปรกแล้วไม่กินนะถ้ามันตกพื้นหนูไม่กินนะ โอ้ยระวังอย่าออกไปนะลูกมดนะมดนะ มดนะมดกัดนะน้องเพชรนะ
แจน
จ๋า ระวังมดหนูนั่งดูหนูนั่งดูหนูนั่งดู โอ้ยพี่จับตูดอีก ออกยังหนูออกยัง ออกยัง ออกยัง ออกแล้วเนาะมายายเอากระโปรงออกให้ก่อน ยายกระโปรงออกให้ก่อนเนาะแป๊บหนึ่งนะคะ แป๊บหนึ่งนะคะท่านผู้ชมค่ะ มาทางนี้ลูกมาทางนี้ สวยกว่านี้จะมีอีกไหม
จะเต็มเลย
เพื่อเต็มแล้วอย่าไปจับลูกอย่าไปจับอย่าไปจับแม่จับไม่ดี <laughs> ไม่เอานะอย่าไปจับไม่เอาไม่เอาไม่เอา อ้วนตรงไหนใครๆเขาว่า ขนาดแม่ใช้เด็ดพริก10 เม็ด อ๋อขี้ปกติแล้วค่ะหนูขี้เป็นก้อนแล้ว <laughs> ไม่ยังไม่แกะยังไม่แกะอย่าเพิ่งแกะ
ไม่ อะไร
<laughs> ไปต่อไป bye bye หรอก <laughs> มานี่ก่อน ยัง อีก
ยังกิ
<laughs> พลอย
น ไฟนะ
มานี่มานี่หยุดอย่าพึ่งอย่าพึ่งมันจะหลุด <laughs> โอ้ยมันก็เก่งกว่าไฟแท้ โอ้ยอย่าพึ่ง โอ้โห
โอ้โห
โอ้โหนะ โอ้โห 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 โอ้โหไปล้างก้น ล้างก้นก่อนนะพี่น้องเพชรอยู่นี่นะ น้องเพชรอยู่นี่ไปไปไป เข้าห้องน้ำเลย จ้าจ้า อย่าเพิ่งยืนดีๆ